ออกง่ายอนุมัติไวค่ะ Nissan Teana นะคะ เครื่อง 2.5 ปี 2014 XV Sunroof ตัวท็อปออปชั่นนะคะ บอกเลยว่าประวัติดีมาก ๆ เจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีนะคะ มาในราคา 499,000 บาท ตัวท็อปที่ว่าก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัยตัว Bird Eye View ตรงกระจกมองข้างนะคะ หรือว่าซันรูฟที่เขาให้มานะ คือได้มาครบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะก็กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมตัดกับสีเทาอ่อนด้านล่างตรงนี้นะคะ โลโก้เห็นชัดเจนเลยนะ เราดูนี่เลยดีกว่าที่ไอบอกนะคะ ว่าจุดรักษาความปลอดภัยเขาให้มาเยอะก็คือด้านหน้าเขาก็จะมีเซ็นเซอร์มาด้วยนะคะ2จุด ดูในส่วนของไฟกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็คือเดิมๆจากศูนย์นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ เป็นลูกแก้วด้านในนะคะ แล้วก็จะมีโครเมียมด้านในด้วยนะ จะมีด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟนะ Daytime Running Light แล้วก็จะมีในส่วนไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็จะครอบดำมาแบบนี้นะคะ เราเลื่อนมานี่เลยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กเดิมจากศูนย์นะคะ กับแม็กขอบ 17 ยางพร้อมใช้งาน มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถนะคะ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะ เขาจะมี Bird Eye View มาให้ 2 ฝั่งเลยนะคะ อันนี้ก็มาพร้อมกับกันสาดนะ ด้านล่างขอบยางนี่แน่นปึกเลยนะ ก็คือไม่กรอบไม่ช้ำไม่โทรมนะง่ายๆ ในส่วนตรงนี้นะคะ ดีไซน์มารถหรูพรีเมียมแน่นอน โครเมียมให้มาแบบจัดเต็มนะคะ ตัวเปิดก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ keyless มาให้ด้วยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า ไฟเดิมนะคะ ไม่เก่าไม่โทรมเดิมๆดีไซน์มาแบบดวงใหญ่โฉบเฉี่ยว ด้านล่างนะคะ จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ให้มาถึง 4 จุดเลย เรามาดูความกว้างของด้านหลังกันบ้างดีกว่า ลูกค้าจะเปิดนะคะ จาก ตรง ที่เปิดเลยก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะเปิดจากรีโมทตรงนี้ก็ได้นะคะ และที่สำคัญเขาจะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะ เล็กๆเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะเราดูความกว้างด้านในกันบ้างดีกว่า แน่นอน body รถยาวขนาดนี้นะคะ ช่องใส่ของเก็บของด้านหลังสัมภาระนี่ก็คือจุได้แบบจุใจเลยนะคะ นี่ก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงเราได้มาครบเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่า แล้วก็ไปดูความเรียบร้อยกันบ้างว่าด้านในเขาจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะปะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือ1เลยนะ ตัว push start ของเขาที่ให้มาแล้วเมื่อกี้นะคะ มีในส่วนของเบาะด้วยนะคะ เขาก็จะปรับระดับไว้นะ อันนี้ก็เลื่อนให้เลยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ มาในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้ก็ใครที่หารถแบบขับรถยาวๆทางไกล ชอบฟังเพลงนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะ เขาจะมีในส่วนของลำโพง อันนี้เป็นลำโพงของบอสมาด้วยนะคะ เลื่อนมาตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันของเขาก็จะมีในส่วนของแอร์เขาก็ให้มา4มุมนะคะ ก็ซ้ายขวา เลื่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นจอโชว์แสดงผลเนาะอันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์นะคะ ก็จะเป็นพวก FM AM นะคะ DVD นะUSB ต่างๆนะคะ ที่เขาให้มาเลื่อนมาฝั่งนี้นิดนึงก็จะเป็นพวก iPod เมนูนะ อันนี้ก็เชื่อมต่อได้เหมือนกันนะคะ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเป็นโหมดที่บันทึกละกันเนาะช่องที่ลูกค้าชอบเนาะก็บันทึกไว้ อันนี้ก็เบสิกซ้ายขวาเลือกได้เลยนะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลย คนนึงชอบร้อนคนนึงชอบหนาวนะคะ ตามใจเลยคนละฝั่งนะ ที่ไอบอกว่าตรงกระจกมองข้างนะคะ เราก็จะมี Bird Eye View นะ ก็คือโชว์ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะโชว์ที่หน้าจอด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะ ก็เป็นโหมดปก เรียกได้ว่าไม่ได้มีในทุกๆรุ่นละกัน ในส่วนของ Nissan Teana ก็จะต้องเป็นรุ่น XV นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มีให้มาด้วยนะ ตรงนี้นิดนึงดีกว่าก็จะมีช่อง เก็บของตรงนี้นะคะ จะบอกเลยว่าช่องของเขาคือลึกมากนะ เก็บของได้เข้าไปถึงขนาดนี้เลยนะ เป็น2ชั้นที่เขาแบ่งฝั่งไว้นะคะ คันนี้ให้มาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งนะคะ ที่สำคัญคันนี้ไม่พูดไม่ได้ตัวท็อปนะคะ ขาดไม่ได้เลยเขามีซันรูฟมาให้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกเรามีเช็คระบบให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟฟ้าซันรูฟเครื่องเกียร์เราดูแลให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ฝั่งคนนั่งด้านหลังดีกว่าว่า จะเรียบร้อยหรือว่ากว้างแคบแค่ไหนไปดูกันปะ คือ body ตัวรถเขายาวอะเวลาเรานั่งนะคะ มันก็สบายแบบมันโปร่งมันโล่งแล้วยิ่งมีซันรูฟมาให้ด้วยนะคะ ก็คือสว่างแบบ ไม่แออัดละกันพูดอย่างนี้นะคะ ก็ในส่วนของเบาะด้านในนะคะ ก็ตามการใช้งานนะคะ ก็มีรอยบ้างเนาะแต่ว่าก่อนออกก็มีเก็บงานให้ลูกค้านะคะ ไฟก็จะมี2ฝั่งแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของนี่ที่พักแขนมาให้นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำนะ บอกเลยคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Nissan Teana นะคะ เครื่อง 2.5 ปี 2014 ตัว XV นะคะ ตัวท็อปซันรูฟเนาะมีซันรูฟมาให้แล้วเรียบร้อย ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ มาในราคาสุดพิเศษค่ะ คุ้มค่าแน่นอน 499,000 บาท ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์เงินเหลือได้เลยผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บวกลบไม่เกินนี้แน่นอนตลอดอายุสัญญานะคะ ลองเข้ามาคุยเข้ามาดูเงื่อนไขกันเนาะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 นะคะ หรือว่าเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย